สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับกลุ่มของพวกผมนะครับ ก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับการวิเคราะห์และออกแบบระบบนะครับ ซึ่งระบบนะครับที่พวกเรานะครับได้ทำการเลือกนะครับมา วิเคราะห์และก็ออกแบบนะครับ นั่นก็คือ ระบบเช็คชื่อออนไลน์นะครับ ซึ่งเนื้อหาข้างในนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไป รับชมและก็รับฟังกันได้เลยครับ ไปเลยครับ
หัวข้อที่จะมีหัวข้อที่จะนำเสนอนะครับ มันมี สี่ หัวข้อใหญ่ๆ ดังนี้นะครับผม หนึ่ง รายงานผลต่อฝ่ายบริหาร สอง การกำหนดปัญหาและการศึกษาความเป็นไปได้ สาม การวิเคราะห์ความต้องการ สี่ แบบจำลองกระบวนการครับผม หัวข้อแรกนะครับ รายงานผลต่อฝ่ายบริหารนะครับ ก็จะมี หนึ่ง ชื่อโครงการก็คือระบบเช็คชื่อออนไลน์ครับผม หนึ่งจุดสอง สถานภาพปัจจุบันของปัญหา การเช็คชื่อในห้องเรียนถือเป็นการตรวจสอบพฤติกรรม และการประเมินความตั้งใจของผู้เรียนอีกทางหนึ่ง เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนได้ทำหน้าที่ของผู้เรียนที่ดี ในการเข้าเรียนทุกครั้งและตรงต่อเวลา ซึ่งหากไม่ได้ไม่ปฏิบัติตามหน้าที่ ไม่เข้าเรียนหรือเข้าเรียนสายก็จะส่งผลให้ขาดโอกาสในการเรียนรู้ ขาดการทำกิจกรรมในห้องเรียน ขาดการสอบในการเก็บคะแนนย่อย และจะทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนจะลดลงดังนั้นการเช็คชื่อจึงเป็นส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นในระหว่างที่มีการเรียนการสอน โดยหลักๆแล้วผู้สอนจะคอยตรวจสอบว่าผู้เรียนมาเรียนครบตามจำนวนชั่วโมงที่ได้ครบที่ได้กำหนดไว้หรือไม่ ซึ่งในปัจจุบันการเก็บข้อมูลเหล่านี้ได้เก็บลงในกระดาษอาจทำให้ เกิดการสูญหายและยากต่อความต่อการตรวจสอบครับผม ต่อนะครับ ในปัจจุบันที่เทคโนโลยีมีผลอย่างมากในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันเพราะยุคสมัยนี้เกือบทุกอย่างได้อยู่ในรูปแบบของโลกออนไลน์ และนำเทคโนโลยีต่างๆมาผสมผสานกันเพื่ออำนวยความสะดวกสบายให้แก่มนุษย์มากขึ้น ทั้งในการจัดการเก็บข้อมูลที่มีความซับซ้อนและ มากขึ้นทุกวันรวมทั้งด้านการศึกษาในช่วงเวลาที่ผ่านมา ได้นำเทคโนโลยีมาใช้ งานในการสอนแบบออนไลน์มากขึ้น เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ระบาดอยู่ในปัจจุบัน ดังนั้นเพื่อให้เกิดการเช็ค ชื่อการเข้าเรียนที่มีประสิทธิภาพและมีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ทางผู้จัดทำจึงได้พัฒนาระบบเช็คชื่อออนไลน์ ขึ้นมาเพื่อรองรับการจัดระเบียบของข้อมูลที่เกิดขึ้น โดยข้อมูลกิจกรรมที่เกิดขึ้นถูกเก็บในฐานข้อมูลเพื่อลดความเสี่ยงต่อการสูญหายของข้อมูล และสามารถนำข้อมูลเหล่านี้ออกมาเป็นรายงานได้ทันที หนึ่งจุดสาม วัตถุประสงค์ของการทำระบบเช็คชื่อออนไลน์ หนึ่ง เพื่อการพัฒนาระบบตรวจสอบรายชื่อการเข้าเรียนออนไลน์ และทดสอบระบบที่นำเสนอด้วยการนำไปใช้ในห้องเรียน สอง เพื่อเปรียบเทียบระยะเวลาในการใช้ตรวจสอบซึ่งรายการเข้าเรียนระหว่างระบบที่นำเสนอและตรวจสอบรายชื่อ เข้าเรียนโดยใช้ใบรายชื่อ แนวทางแก้ไขปัญหา การตรวจสอบรายชื่อชั้นเรียนเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ผู้สอนใช้เพื่อกระตุ้นให้นักศึกษาเข้าเรียน จากเดิมผู้สอนต้องตรวจสอบรายชื่อนักศึกษาและบันทึกการเข้าชั้นเรียน ลงในใบรายชื่อ เมื่อครบชั่วโมง นักเรียนจึงนำรายชื่อการเข้าชั้นเรียนจากใบรายชื่อลงบันทึกโปรแกรมอีกครั้ง การทำงานดังกล่าวนี้ หากจำนวนนักศึกษาเพิ่มขึ้นส่งผลกระทบให้ระยะเวลาในการใช้งาน ตรวจสอบรายชื่อนานขึ้น ผู้วิจัยจึงพัฒนาระบบเช็คชื่อออนไลน์ เพื่อให้ผู้สอนสามารถตรวจสอบรายชื่อการเข้าเรียนของนักศึกษาและบันทึกข้อมูลลงในข้อมูลได้ทันที ขณะที่นักศึกษาสามารถตรวจสอบสถิติการเข้าเรียนของตนเอง ได้ในรายวิชาที่ลงทะเบียนเรียนได้ หนึ่งจุดห้า งบประมาณก็จะมี หนึ่ง ค่าถ่ายเอกสาร ค่าเครื่องมือในการดำเนินงานจำนวน สามร้อย บาท ค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ด สองร้อย บาท รวมทั้งสิ้น ห้าร้อย บาทครับผม หนึ่งจุดหก ระยะเวลาการดำเนินการ หนึ่ง นำเสนอหัวข้อโครงการและศึกษาความเป็นไปได้ระยะเวลาดำเนินการตั้งแต่สัปดาห์ที่สี่ของเดือนสิงหา สองห้าหกสาม ถึงสัปดาห์ที่หนึ่งของเดือนกันยา สองห้าหกสาม สอง สอบถามข้อมูลจากบุคคลที่เกี่ยวข้อง ระยะเวลาดำเนินการตั้งแต่สัปดาห์ที่สองของเดือนกันยา สองห้าหกสาม ถึงสัปดาห์ที่สามของเดือนกันยา สองห้าหกสาม สาม การกำหนดปัญหาและวิเคราะห์รายงานระบบเดิม ระยะเวลาดำเนินการตั้งแต่สัปดาห์ที่สามของเดือนกันยา สองห้าหกสาม ถึงสัปดาห์ที่สี่ของเดือนกันยา สองห้าหกสาม สี่ ศึกษาความเป็นไปได้ของระบบงานใหม่ ระยะเวลาการดำเนินการตั้งแต่สัปดาห์ที่หนึ่งของเดือนตุลา สองห้าหกสาม ถึงสัปดาห์ที่สองของเดือนตุลา สองห้าหกสาม ห้า การทำวิเคราะห์และออกแบบระบบระยะเวลาการดำเนิน การตั้งแต่สัปดาห์ที่สามของเดือนตุลาคม สองห้าหกสาม ถึงสัปดาห์ที่สี่ของเดือนตุลาคม สองห้าหกสาม หนึ่งจุดเจ็ด ผังการดำเนินงานนะครับ ก็คือเป็นหัวข้อที่เราอธิบายไปในหัวข้อ หนึ่งจุดหก เรียบร้อยแล้วครับผม หนึ่งจุดแปด อุปกรณ์ที่ใช้ในการดำเนินงาน หนึ่ง ด้านฮาร์ดแวร์ก็จะมีเครื่องคอมพิวเตอร์ สอง ด้านซอฟต์แวร์ก็จะมีระบบปฏิบัติการ Windows สิบ ระบบจัดการฐานข้อมูล MySQL Server สาม เครื่องสำหรับพัฒนาโปรแกรม Visual Studio Code สี่ โปรแกรมตัดต่อรูป Adobe Photoshop ซี เอส หก ห้า โปรแกรมคำนวณผลคำ Microsoft Word สองพันสิบ ครับผม หนึ่งจุดเก้า ผลคาดว่าที่ได้รับ เพื่อเพิ่มประโยชน์ความสะดวกในการเช็คชื่อให้อาจารย์ผู้สอน สอง เพื่อเพิ่มความรวดเร็วในการออกแบบรายงานผลการเข้าเรียน สาม เพื่อให้การจัดเก็บข้อมูลการเข้าเรียนมีความแม่นยำและรวดเร็ว สี่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการสอนของอาจารย์มากยิ่งขึ้น หัวข้อที่สองใหญ่นะครับ หัวข้อที่สองนะครับ การกำหนดปัญหาและการศึกษาความเป็นไปได้ การกำหนดปัญหา หนึ่ง ปัญหาด้านเทคโนโลยีคือยังใช้สารสนเทศแบบล้าสมัย ไม่มีโปรแกรมสำเร็จรูปที่ทำให้การทำงานรวดเร็วขึ้น สอง ปัญหาการปัญหากระบวนการทำงานคือ การจัดเก็บข้อมูลไม่เป็นระบบ โดยยังมีการจัดเก็บเป็นเอกสารไว้ในแฟ้มเอกสาร ซึ่งก่อให้เกิดการค้นหาที่ยุ่งยากและเสี่ยงต่อการสูญหายของข้อมูล สาม ปัญหาของระบบงานคือ ระบบมีความล่าช้าและไม่แม่นยำ เนื่องจากการทำรายงานการเข้าเรียนของนักศึกษาด้วยมือและเครื่องมือเครื่องคิดเลขใช้ในการคำนวณ สี่ ปัญหาด้านเอกสาร เสียเวลาในการค้นหาข้อมูลจากแฟ้มข้อมูล และอาจให้เอกสารเกิดความสูญหายได้
ทฤษฎีก้างปลานะครับ จากการกำหนดปัญหาเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าข้อมูลเนี่ยครับ ที่ได้เนี่ยก็ยัง จัดเก็บในรูปแบบของเอกสารอยู่นะครับ แล้วก็ข้อมูลเนี่ยไม่เป็นปัจจุบัน และอาจเกิดความผิดพลาดของข้อมูลได้ครับ ส่วนในทางด้านของอาจารย์นะครับ การจัดทำ ข้อมูลต่างๆนะครับ ยังคงใช้มือนะครับในการเช็คชื่อนะครับ ก็คือเรียกชื่อแล้วก็เช็ค ในใบรายชื่อไปนะครับ โดยไม่มีการนำเทคโนโลยีนะครับเข้ามาใช้งานครับ ส่วนในด้านของการกระบวนการทำงานนะครับ ยังมีความยุ่งยากและซับซ้อนนะครับ และก็ยังใช้เอกสารนะครับ ในการเช็คชื่ออยู่ครับ
การศึกษาศึกษาความเป็นไปได้นะครับผมก็จะมีความเป็นไปได้ของการดำเนินงาน ความเป็นไปได้ของด้านเทคนิค ความเป็นไปได้ด้านเศรษฐศาสตร์ ความเป็นไปได้ด้านระยะเวลาการดำเนินงาน ส่วนข้อมูลนะครับก็คือเราจะอธิบายมาในหัวข้อก่อนๆแล้วครับผม
หัวข้อที่สามนะครับ การวิเคราะห์ความต้องการนะครับ โดยการวิเคราะห์ความต้องการเนี่ยก็เริ่มจากการกำหนดความต้องการก่อนเลยนะครับ โดยการกำหนดความต้องการเนี่ยโดยเริ่มจากอ่ะหนึ่งครับ ข้อมูลของผู้ใช้นะครับ ซึ่งผู้ใช้เนี่ยต้องการที่จะบันทึกนะครับ แล้วก็จัดเก็บข้อมูลการเข้าชั้นเรียนของนักศึกษานะครับ แล้วก็สามารถตรวจสอบข้อมูล และก็เรียกดูการ เข้าเรียนของ ของนักศึกษาในแต่ละห้องได้นะครับ แล้วก็สามารถพิมพ์รายงานผลการเข้าเรียนของนักศึกษาได้ครับ ต่อไปครับความต้องการของผู้ใช้สารสนเทศเพื่อการตัดสินใจนะครับ ซึ่งในที่นี้ก็คือตัวอาจารย์เองนะครับ โดยอาจารย์เนี่ยสามารถดูรายงานผล การเข้าเรียนของนักศึกษาได้ครับ ความต้องการขององค์กรนะครับ ก็ สามารถนะครับติดตามพฤติกรรมการเข้าเรียนของผู้เรียนได้ตลอดเวลานะครับ ต่อไปครับการรวบรวมข้อมูลนะครับ ซึ่งในการจัดทำโครงการครั้งนี้ก็จะมีการรวบรวมข้อมูลจาก โดยใช้วิธีนะครับสองวิธีใหญ่ๆนะครับหนึ่งเลยนะครับก็คือการรวบรวมข้อมูลจากเอกสารนะครับ ซึ่งจากการวิเคราะห์ข้อมูลจากเอกสารเนี่ยก็จะพบว่าทาง สถานศึกษาเนี่ยได้จดบันทึกข้อมูลการเข้าชั้นเรียนนะครับ ลงในสมุดหรือเอกสารสำหรับเช็คชื่อนะครับ ไม่มีการ บันทึกลงในคอมพิวเตอร์นะครับ จึงทำให้เกิดความล่าช้าในการประเมินผลนักศึกษานะครับทำให้ไม่มีประสิทธิภาพนะครับในการทำงานครับ ครับวิธีที่สองนะครับก็คือวิธีการสัมภาษณ์นะครับ จากการวิเคราะห์และออกแบบระบบเช็คชื่อนะครับออนไลน์นะครับ ทางคณะผู้จัดทำเนี่ยได้สัมภาษณ์นะครับ ท่านอาจารย์ศิริศักดิ์ศิริพิบาลนะครับ อาจารย์ประจำสาขาวิชาการบัญชีนะครับ โดยมีรายละเอียดดังตารางที่อยู่ในหน้าจอเลยนะครับ ครับ อ่ะขั้นตอนที่สี่นะครับ ก็เป็นขั้นตอนที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ นั่นก็คือ การสร้างแบบจำลองกระบวนการนะครับ อ่ะซึ่งในที่นี้นะครับก็จะเป็นการสร้าง แผนภาพกระแสข้อมูลนะครับ ซึ่งมีวิธีการดำเนินงานดังนี้นะครับหนึ่งเลยนะครับก็คือกำหนดผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับระบบนะครับ โดยมีรายละเอียดดังนี้นะครับ ก็คือหนึ่งครับตัวนักศึกษาครับสองก็คือตัวของอาจารย์นะครับ และก็สามนะครับก็คือผู้ดูแลระบบเองครับ ขั้นตอนที่สองนะครับการเขียนแผนภาพบริบทนะครับ โดยมีรายละเอียดดังนี้ครับหนึ่งนะครับตัวนักศึกษานะครับ ก็ สามารถใส่รหัสผ่านนะครับ แล้วก็เรียกดู ผลการเข้าเรียนของตัวเองได้นะครับสองนะครับอาจารย์ครับก็คืออาจารย์ก็จะทำการเช็คชื่อนะครับ แล้วก็ใส่เกณฑ์การประเมินนะครับ แล้วก็สามารถเรียกดูรายงานต่างๆได้นะครับ แล้วก็ สามเลยนะครับ ผู้ดูแลระบบนะครับ ก็จะเป็นผู้ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับ ในตัวระบบนี้เองนะครับ ก็คือจะเป็นผู้แก้ไขข้อมูลต่างๆนะครับ รวมถึงสามารถ เลือกดูรายงานของ แต่ละคนได้ครับผม ขั้นตอนที่สี่นะครับก็คือ การกำหนด ฐานข้อมูลนะครับในระบบนะครับ ซึ่งในระบบของเราเนี่ยก็จะมีฐานข้อมูลดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งเลยนะครับ ข้อมูลของนักศึกษาครับสองครับข้อมูลของอาจารย์สามข้อมูลรายวิชาสี่ข้อมูลการเช็คชื่อห้าข้อมูลสาขาวิชาและหกนะครับข้อมูลของคณะครับผม ขั้นตอนที่สี่นะครับก็คือการกำหนด process กระบวนการทำงานนะครับ โดยมีรายละเอียดดังนี้นะครับ หนึ่งครับผมการจัดการข้อมูลนะครับ ก็จะมีการจัดการข้อมูลนักศึกษา การจัดการข้อมูลอาจารย์ การจัดการข้อมูลรายวิชานะครับ การจัดการข้อมูลสาขาวิชา และก็การจัดการข้อมูลของคณะนะครับ สำสำหรับ process ที่สองนะครับก็คือการเช็คชื่อการเข้าชั้นเรียนนะครับ โดยมี การเช็คชื่อ เข้าชั้นเรียนนะครับสามครับการประเมินผลครับ ในที่นี้นะครับก็จะเป็นการบันทึกการเช็คชื่อนะครับ รวมถึงผลการเข้าชั้นเรียนของตัวนักศึกษานะครับ แล้วก็ process ที่สี่นะครับนั่นก็คือ process ของการพิมพ์รายงานนะครับ ซึ่งตัวรายงานเนี่ยก็จะมีรายงานการเช็คชื่อนะครับ แล้วก็รายงานผลการเข้าชั้นเรียนครับผม อ่ะ ห้าเลยนะครับแผนภาพกระแสข้อมูลในระดับย่อยนะครับซึ่งมีรายละเอียด ดังนี้นะครับ หนึ่งเลยนะครับระบบเช็คชื่อออนไลน์ครับผมการจัดการข้อมูลก็จะมีข้อมูลดังที่เคยกล่าวไปแล้วนะครับเมื่อสักครู่นะครับนั่นก็คือการจัดการข้อมูลนักศึกษาการจัดการข้อมูลอาจารย์การจัดการข้อมูลวิชาการจัดการข้อมูลสาขาวิชาการจัดการข้อมูลคณะครับผมการเช็คชื่อการเข้าเรียนนะครับก็จะมีการเช็คชื่อการเข้าเรียน เพียงอย่างเดียวนะครับโดยการเช็คชื่อการเข้าเรียนเนี่ยก็จะมีทั้ง มาเรียน ตรงปกตินะครับมาเรียนสายหรือว่าขาดเรียนครับผมต่อไปนะครับก็คือการประเมินผลครับก็จะมีการบันทึกผลการมาเรียนนะครับการประเมินผลการเข้าชั้นเรียนครับผมต่อไปครับการพิมพ์รายงานนะครับก็มีรายงานการเช็คชื่อนะครับ รายงานผลการเข้าชั้นเรียนนะครับ อ่าครับ ต่อไปครับขั้นตอนที่หกนะครับเป็นขั้นตอนที่มีความสำคัญอย่างยิ่งอย่างยิ่งเลยนะครับนั่นก็คือ แผนภาพข้อมูลกระแสข้อมูลในระดับที่หนึ่งนะครับซึ่งแผนภาพในตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการจำลองนะครับกระบวนการทำงานของทั้งระบบนะครับว่า มีการทำงานอย่างไรบ้างนะครับซึ่งในที่นี้นะครับเราก็จะมาดู ในแต่ละกระบวนการเลยนะครับหรือว่าในแต่ละ บุคคลนะครับว่าจะสามารถทำอะไรกับระบบได้บ้างนะครับโดย หนึ่งเลยนะครับผู้ดูแลระบบนะครับ หากดูด้าน ซ้ายด้านบนนะครับก็จะเห็นนะครับว่าผู้ดูแลระบบเนี่ยก็สามารถ จัดการข้อมูลต่างๆได้นะครับโดย ข้อมูลที่สามารถจัดการได้ก็คือข้อมูลนักศึกษาข้อมูลอาจารย์ข้อมูลรายวิชาข้อมูลสาขาแล้วก็ข้อมูลคณะนะครับซึ่งการจัดการข้อมูลเนี่ยจะเรียกใช้ ข้อมูลในฐานข้อมูลต่างๆดังที่กล่าวมานะครับ แล้วก็ยังสามารถพิมพ์รายงานได้นะครับ ส่วนต่อไปครับก็คืออาจารย์นะครับตัวอาจารย์เองเนี่ยก็จะสามารถ เช็คชื่อนะครับการเข้าเข้าชั้นเรียนนะครับแล้วก็ เรียกดูรายงานต่างๆนะครับส่วนนักศึกษานะครับก็จะสามารถ ดูรายงานของการเข้าชั้นเรียนนะครับของตัวเองได้ครับ ซึ่งจากที่ดูใน แผนภาพกระแสข้อมูลระดับที่หนึ่งเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าการทำงานนะครับก็จะเรียกใช้ข้อมูล จากฐานข้อมูลต่างๆนะครับเข้าตัวของ process นะครับหลังจากนั้นก็จะเข้า สู่ entity นะครับในแต่ละตัวนะครับที่เรียกใช้งานมันนะครับ ครับ ครับกลุ่มของกระผมนะครับก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้นะครับ ครับขอบคุณครับ